หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จ ร่ำรวย อย่าเสียเวลาไปกับการบ่น การบ่นเป็นเพียงสิ่งที่ไร้ประโยชน์และเสียเวลาที่สุดในชีวิตของคุณ แถมยังทำลายสุขภาพและจิตใจของเราด้วย เพราะเวลาที่เราบ่น เราจะคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแง่ลบ อารมณ์เชิงลบ ความเชื่อเชิงลบ เกี่ยวกับชีวิตตัวเอง แล้วมันจะทำให้เราเครียด อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์ไม่ดี ซึ่งจะส่งผลเสียต่อทั้งสุขภาพ จิตใจและร่างกายของเราในระยะยาว คนที่ชอบบ่นทั้งวันจะไม่ค่อยมีพลังที่จะทำอะไร ไม่มีความเชื่อว่าทุกสิ่งจะเป็นไปได้ เพราะว่าพลังของพวกเขาสูญเสียไปกับความคิดในเชิงลบที่อยู่ในสมองและความคิดที่วิ่งไปวนมา ตรงกันข้ามกับคนที่มองโลกในแง่ดี และเลือกจะทำทุกอย่างให้ดีขึ้น แทนที่จะบ่นให้ทุกอย่างมันแย่ลง ซึ่งพวกเขาจะมีพลังมากกว่าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง การบ่นทำให้คุณเสียพลังงาน ความเชื่อ และการตัดสินใจที่แม่นยำ ทำไมคนรวยถึงไม่ชอบบ่นเท่ากับคนจน นั่นเพราะว่าคนรวยมีเวลาเอาไว้ทำงาน ไม่ใช่เอาไว้เพื่อบ่น ส่วนคนจนมัวแต่เสียเวลาไว้กับการบ่น จึงไม่มีเวลาเอาไว้ทำงานและเรียนรู้ คนจนส่วนใหญ่ไม่ได้หวังว่าบ่นแล้วเนี่ยชีวิตฉันจะมีอะไรดีขึ้น พวกเขาเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องบ่นไปทำไม รู้สึกแค่ว่ามันเสียเวลาและไม่มีประโยชน์กับชีวิต ไม่ได้สร้างเงินให้กับชีวิต คนรวยรู้ดีว่ามีวิธีการที่ดีกว่าการบ่นถึงความยากลำบาก ความจน ความทุกข์ปัญหาในชีวิตก็คือ การตัดสินใจทำอะไรสักอย่างกับมัน ดีกว่าบ่นถึงมัน เพราะการบ่นเท่ากับไม่ต้องการ พวกเขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้อย่างไม่คาดคิด เพราะว่าพวกเขาเลิกบ่น คนรวยรวยขึ้นมาได้เพราะว่าพวกเขาไม่เคยบ่นในช่วงเวลาที่พวกเขายากลำบาก ยากจน หรือกำลังพยายามที่จะสู้ชีวิตไปสู่ความร่ำรวย พวกเขาไม่เคยบ่นว่างานเนี่ยมันหนักเกินไป ฉันยังไม่ได้นอนนะ ฉันยังไม่ได้กินข้าว ชีวิตฉันยากลำบาก แต่คำพูดที่พวกเขาพูดกับตัวเองก็คือ เราสามารถหาเงินได้มากตามศักยภาพของเรา เพราะฉะนั้นมีอะไรให้ฉันเรียนรู้บ้าง มีอะไรให้ฉันทำบ้าง ฉันจะหารายได้มากกว่านี้ได้อย่างไร ฉันจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีกว่านี้ได้อย่างไร คนรวยมักจะ self-talk ในเชิงบวก คนรวยไม่เคยเสียเวลาไปกับการบ่น แต่พวกเขาจะใช้เวลาไปกับการคิดสิ่งที่มันสร้างสรรค์กับชีวิต สิ่งที่คิดแล้วก็เติบโต จงถามตัวเองแต่ละวันว่า ตอนนี้สิ่งที่ฉันคิดเนี่ยเข้าใกล้เป้าหมาย หรือว่าออกห่างจากเป้าหมาย หากสิ่งที่คุณคิดตอนนี้นะครับ มันทำให้คุณออกห่างจากเป้าหมาย เช่นกำลังบ่น กำลังนินทาใคร กำลังเปรียบเทียบ อันเนี้ยให้รีบย้ายโฟกัสไปยังสิ่งที่มันต้องเป็นจริงๆ ก็คือการเติบโต โดยสรุปแล้วคนรวยจะไม่เคยเสียเวลาบ่น ใช้เวลาในการคิดสร้างสรรค์ ลงมือทำ วางแผนมากกว่าครับ พวกเขารู้ว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่จะเป็นเช่นนี้ต่อไป ถ้าเกิดว่ามัวแต่บ่น ชีวิตคุณทำไมอยู่ที่เดิม เป็นเพราะว่ามัวแต่บ่นอยู่หรือเปล่า ชีวิตที่ผ่านมาไม่ดีขึ้นเลย เพราะว่ามัวแต่บ่นอยู่หรือเปล่า การบ่นก็เหมือนกับข้ออ้างที่จะไม่ลงมือทำ เพราะฉะนั้นอยากเปลี่ยนชีวิตต้องลงมือทำให้มากขึ้น บางสิ่งจะเปลี่ยนแปลงไปทันที ถ้าเราลงมือทำอะไรสักอย่างกับมัน แทนที่จะบ่น เพราะความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่คุณขยับตัว ขยับความคิด ขยับสมอง ขยับการพูด ขยับร่างกายต่างๆ ไม่ใช่เพียงแค่การขยับปาก ดังนั้นจงตัดสินใจเลิกบ่นและเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ และชีวิตเราจะดีขึ้นเอง พิมพ์พร้อมกันใต้คอมเมนต์ครับ ฉันจะเลิกบ่นอีกต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวยโอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี NLP และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า 3 ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการโค้ชนักธุรกิจออนไลน์และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย NLP และการตลาดออนไลน์โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า 14 ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า 3 ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน NLP และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง 40 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ Line @OPPAESAN นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆ ช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ